มาครับวันนี้มาเปิดไข่กันดีกว่าครับมาดูกันว่า36ใบจะได้น้องก๊องกี่ตัวครับในครั้งนี้นะครับขอเถอะนะฟีนิกซ์ก็ได้ครับนกยูงก็ได้หรือว่าจะก๊อตจิก็ได้นะครับตัวไหนก็ได้มาเถอะรอบเนี้ยมาเริ่มกันเลยครับ3ใบแรกไปก่อนนะเปิด test ระบบไปก่อนแล้วก็ย้อนไปเปิดยูนิคอร์นกันก่อนครับเอาที่เกลือที่สุดก่อนละกันดูซิว่าจะมีน้องก๊องสักตัวไหมครับตรงนี้นะแต่อยากได้นกฟีนิกซ์นะถ้าเป็นยูนิคอร์นมีแต่นกฟีนิกซ์นะครับยังไงมีมาไหมครับโอ้โหดูเหมือนจะเงียบเลยนะก๊องเหมือนจะไม่ออกด้วยนะครับประเด็นน่ะแล้วก็ไม่ได้ฟินิกซ์ด้วยนะโอ้โหเศร้าเลยครับไปยูนิคอร์นโปรกันต่อตรงนี้มีก๊อง2ตัวนะครับนับไปเลยนะทุกคน2ตัวไปแล้วนะครับยูนิคอร์นโปรยังไงครับ จะมีอะไรมาเพิ่มหรือเปล่านะก๊องมาอีกหนึ่งนะครับอ้าวจัดไปครับไปที่ไคจูครับใกล้จะหมดแล้วตอนนี้ยังไม่เห็นอะไรใหม่ๆเลยครับโอ้โหเศร้าเหมือนกันนะบางทีอ่ะโอเคไปต่อแล้วครับอันนี้จอจะเล็กอาจจะไม่เห็นนะครับเดี๋ยวจะสรุปตอนท้ายนะทุกคนไปครับก๊องมาอีก2ตัวนะครับสรุปเหมือนเดิมครับทั้งนกฟีนิกซ์ทั้งนกยูงทั้งก็อดซิลล่าไม่ได้เลยสักตัวครับก็นี่เป็นภาพน้องก๊องทั้งหมด8ตัวนะครับดีใจกับคนที่ทายถูกด้วยนะครับก่อนจะไปฝากร้านนีโม่ช็อปด้วยนะครับบริการทั้งสัตว์ทั้งไข่นะครับของเกม Build a Zoo นะใครสนใจก็ลองไปดูกันได้นะครับส่วนใครที่ทายถูกไวที่สุดและชื่อขึ้นอยู่ในคลิปก็ทักต๊อกๆผมมาได้เลยนะครับวันนี้ไปแล้วครับ bye